ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการทุกวันดีเมื่อมีพระวจนะโดยอาจารย์อินและคริสตจักร Ruamnimit กรุงเทพรายการที่สนับสนุนให้คริสเตียนรักพระวจนะและรักในการอธิษฐาน
สวัสดีค่ะ พระวจนะหนุนใจในวันนี้จากพระธรรมฮิบรูบทที่ สิบสาม ข้อที่ หนึ่ง ถึงข้อที่ สาม บันทึกว่า จงให้ความรักฉันพี่น้องมีอยู่ต่อกันเสมอไป อย่าละเลยที่จะต้อนรับแขกแปลกหน้า เพราะว่าโดยการกระทำเช่นนั้น บางคนก็ได้ต้อนรับทูตสวรรค์โดยไม่รู้ตัว จงระลึกถึงคนเหล่านั้นที่ถูกจองจำอยู่ เหมือนหนึ่งว่าท่านทั้งหลายก็ถูกจำจองอยู่กับเขาด้วย จงระลึกถึงคนทั้งหลายที่ถูกเคี่ยวเข็น เพราะว่าท่านทั้งหลายก็มีร่างกายเหมือนอย่างเขา ข้อคิดจากพระวจนะในตอนนี้นะคะ พระเจ้ากำลังหนุนใจคนที่มีความรักอย่างพระเจ้า ประการที่หนึ่งก็คือว่าเขาจะต้องเป็นคนที่แบ่งปันความรักฉันพี่น้องกับผู้อื่นเสมอไป เห็นแก่ความเป็นพี่ เห็นแก่ความเป็นน้อง เห็นแก่ความเป็นเพื่อนมนุษย์ คนที่มีความรักที่มาจากพระเจ้าจะเป็นคนที่แบ่งปันอยู่เสมอนะคะ แล้วก็ในประการที่สองนะคะ คนที่มีความรักที่มาจากพระเจ้าจะไม่ละเลยในการกระทำการดี โดยเฉพาะกลับกับกลุ่มบุคคลที่เขาอาจจะไม่สามารถกลับมาตอบแทนเราได้เลยนะคะ พระเจ้าสอนให้เราเนี่ยได้ต้อนรับแขกแปลกหน้านะคะ เพราะว่าเราอาจจะได้ต้อนรับทูตสวรรค์โดยไม่รู้ตัว แล้วก็ประการที่สามให้คนคนนั้นจะต้องเป็นคนที่ระลึกถึงคนตกทุกข์ได้ยาก คนที่มีความเดือดเนื้อร้อนใจ คนที่ถูกเคี่ยวเข็นนะคะ คนนั้นเนี่ยเขาจะเป็นคนที่จะยินดีแล้วก็เต็มใจที่จะช่วยเหลือ เวลาที่เราเห็นใครเดือดร้อนแล้วเราช่วยเหลือเนี่ย เวลาที่เราเดือดร้อนพระเจ้าก็จะช่วยเหลือชีวิตของเราเช่นเดียวกันนะคะ ขอให้เราเป็นคนนั้นที่จะสำแดงความรักของพระเจ้าร่วมกัน ข้าแต่พระเจ้าพระบิดาเราขอบคุณสำหรับพระวจนะของพระเจ้า พระเจ้าอยากจะให้คนของพระองค์ได้แบ่งปันความรักของพระเจ้า ถ้าเรารักพระเจ้าเราจะต้องเรียนรู้ในการแบ่งปันความรักนั้นให้กับเพื่อนมนุษย์ และก็จะไม่ละเลยในการกระทำการดี และรวมไปถึงการที่เราจะระลึกถึงคนที่ตกทุกข์ได้ยาก เพราะอาจจะเป็นไปได้ว่าบางช่วงเวลาเราเองก็อาจจะเป็นคนนั้นที่ตกทุกข์ได้ยาก ถ้าเราช่วยเหลือเขาพระเจ้าก็จะช่วยเหลือเราเช่นเดียวกัน ขอให้เราสำแดงออกในความรักตรงนี้ พระเจ้าจะได้รับพระเกียรติผ่านการกระทำของเรา เราร่วมใจกันอธิษฐานในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมนนะคะ พระเจ้าอวยพร สวัสดีค่ะ